นี้ ขอให้มีอันเป็นไป
อีกรอบอีกรอบ
ท่านท้าวกาลเวกท้าววิหก จงช่วยดลจิตดลใจคนที่รักพระสมเด็จวัดระฆังที่จะมามอบให้กับท่านทูตเมื่อเช้านี้ ท่านทูตลาวมาเยี่ยมวัด เพื่อจะให้เป็นของกำนัลเป็นของกำนัลให้กับท่านทูต และโดนลักไปถ้าไม่ให้เอามาคืนภายในวันนี้ ถ้าไม่มาคืน ถ้าไม่เอามาคืนในวันนี้ ขอให้มีอันเป็นไป ไม่ได้แช่งนะ
ครับ
<laughs> รถอะไร
ข้อมูลที่หลวงพ่ออยู่
แล้วก็ขึ้นไปนั่งสวด ขึ้นไปนั่งสวดฉันเช้าลงมา แล้วก็เดินมาดูพระพานพระเราพานพระ โอ้ มันจะหายไปไหนวะ
น้องผมเคยมาทำข่าวจริง
นะ
พระหาย คือพระสมเด็จวัดระฆัง
ก็คือมุมนี้ใช่ไหม
อืม
เต็นท์นี้คือเต็นท์มุมนี้ไหม อันเดียวกันไหม นี่มัน9 โมง 2 นาทีอันนี้มันห่างกันประมาณ7 นาที เขาออกวันนี้
อืม น่าจะตอนนี้เราอะ
คล้าย
คล้ายคลับคลานะ
ๆนะคล้ายๆคือ
เนี่ยสวนกระยายน้อยเนี่ย
อันนี้ผมเดินมาใช่ป่ะผมดิ
อืม
นี่ผมเดินมา
เนี่ยเดินตามเราเนี่ย
ดูการเดิน
เออเสื้อคล้ายๆละเสื้อเริ่มคล้ายละ
อืม
เหมือนเป็นรองเท้าสวม
อันนี้เราดูท่าเดิน
เป็นรองเท้าผ้าสวมไม่มีส้นนะ
ดูท่าเดินกัน คล้ายๆลื่นนะ
โยมทายก โยมท่านโทปกรณ์จะมอบให้
ก็ให้อาจารย์ไว้
มอบให้ฉันจะให้โทษ
อืม
จะให้โทษพอดีอ้าวฉันเช้าลงมาแล้ว ไปยกพานพระอ้าวพระสมเด็จไปไหนวะ เดินมาหากุฏิก็ไม่เห็นอ้าว
น่าจะต้องเอาพื้นที่ที่ใกล้ๆที่สุด
ลักไปซะแล้ว เขาไป5 54 55 นาที8:54ฮะ
เขาเดินมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
เนี่ย
อืม น่าจะตอนนี้เราอะ
คล้าย
คล้ายคลับคลานะ
ๆนะคล้ายๆคือ
เนี่ยสวนกระยายน้อยเนี่ย
อันนี้ผมเดินมาใช่ป่ะผมดิ
อืม
นี่ผมเดินมา
เนี่ยเดินตามเราเนี่ย
ดูการเดิน
เออเสื้อคล้ายๆละเสื้อเริ่มคล้ายละ
เออ
เหมือนเป็นรองเท้าสวม
อันนี้เราดูท่าเดิน
เป็นรองเท้าผ้าสวมไม่มีส้น
<laughs> ดูท่าเดินกัน คล้ายๆลื่นนะ ครับเมื่อช่วงเช้าหลวงพ่อให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าช่วงเช้านั้นมีงานอะไร
เช้าต้อนรับทูต
ครับ
ทำบุญวันพระ
ครับ
ทีนี้ก็ต้อนรับทูตด้วย
ครับ
ฉันเอาพานอุ้มพระ อุ้มถือพานพระไปวางที่ธรรมาสน์ แล้วก็ไปขึ้นอาสนะสงฆ์ถวายพรพระ ฉันเพลสดเสร็จลงมา มาดูเอาพานพระจะเข้าโบสถ์อ้าวพระสมเด็จหายไปไหนวะ เดินมาดูที่กุฏิก็ไม่มี ถึงมาเปิดกล้องดูถึงมีคนหยิบเอาพระไป
พระสมเด็จที่ไหนแล้วทำไมถึงก็
พระสมเด็จวัดระฆัง
ครับผมทำไมถึงมาตรงนั้นครับ
ฮะ
ที่เรามาแขวนไว้ตรงธรรมะเพราะอะไรฮะ
เอาใส่พานยกพานเอาพานพระไปวางไว้ที่ธรรมาสน์
ครับ
คือว่าจะขึ้นไปสวดถวายพรพระ
ครับ
ฉันเช้าเสร็จแล้วก็ให้พรโยม
ครับ
ให้พรโยมเสร็จเรียบร้อยก็ลงมา ดูพานพระที่ธรรมาสน์จะเอาพระเข้าไปในโบสถ์
อืม
เพื่อที่จะพระของขวัญเนี่ยมอบให้กับท่านทูตลาว
ทูตที่ไหนนะ ทูตลาวเนาะ
ทูตลาวมาเยี่ยมพระเยี่ยมวัด
ครับ
จะเอาพระสมเด็จให้ทูตครับ
ครับ
ทีนี้พระสมเด็จไม่เห็นเห็นแต่พระหลวงพ่อเพี้ยน
อืม
เต็มพานนอกนั้นปกติแต่หายไปองค์เดียว
ครับ หายไปองค์เดียว
โอ้โหต้องตั้งใจเอาจริงๆลุกมันดูแล้วดูอีก
อืม ครับแล้วท่านทูตรู้ไหมว่าจะเอาพระสมเด็จให้มอบให้
ทูตไม่รู้ดอก
ยังไม่รู้ใช่ไหม
ทูตไม่รู้ฉันเลยต้อง
แต่รู้
ตัดสินใจเอาหลวงพ่อกวยแหวกม่านเลี่ยมเงินเลี่ยมขอบเงินไว้อย่างดี
ครับผม พระสมเด็จ
ไว้ติดตัวใช้ตลอด
วัดอะไรนะครับ
นะ
พระสมเด็จที่เขาหยิบไปเนี่ย
นี่สมเด็จวัดระฆังราคา 200,000 กว่าบาท
วัดละมูลค่า
สมเด็จวัดระฆังหายไป
ครับ
พวกมิจฉาชีพหยิบเอาไปทีนี้ฉันก็เลยต้องเอาหลวงพ่อกวยแหวกม่าน จะจับขอบเงินเรียบร้อยเอาไว้ใช้เองที่นี้ต้องตัดสินใจเอาหลวงพ่อกวยแหวกม่านให้ทูตไป แทน
ครับ ดูลักษณะคนร้ายน่าจะเป็นคน
คน
สูงอายุแล้วเนาะ
มาในงานนี่แหละมาในหมู่คณะงานเขานี่แหละ
ครับผม
จะเป็นคนแถว ถนนแคท่าอะไรหมดนี้ ดูลักษณะท่าทางก็เหมือนเมื่อกี้ไงน่าจะเป็นคนเดียวกัน
<laughs>
ทุกคนนะ